ครั้งแรกก็เริ่มต้นเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม นะครับรูปทรงสี่เหลี่ยม จะเป็นสี่เหลี่ยมชนิดลูกบาศก์ก็ได้ครับ แต่ในวิดีโอนี้นะครับจะวาดเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมสูงหน่อย แล้วก็วาดเส้นตรงจากจุดยอดลงมาที่มุมทั้ง4นะครับ แล้วก็เพิ่ม สี่เหลี่ยมในแนวนอนเล็กๆเห็นได้ว่าสี่เหลี่ยมนั้นนะครับ ด้านล่างเนี่ยจะใหญ่จะโตหน่อย เนื่องจากว่าสี่เหลี่ยมมันจะไล่เรียงไปยังจุดยอดที่อยู่ด้านบน หลังจากนั้นก็ลากเส้นตรง ลงมาเพื่อแสดงมิติ นะครับ ในแนวตั้งในแนวนอน แล้วก็ในขณะเดียวกันเราต้องไม่ลืมนะครับที่จะดูว่าโครงสร้างหลักของมันนะครับมาจากรูปทรงสี่เหลี่ยมก็พยายามแสดงมิติให้กับรูปทรงสี่เหลี่ยมที่เป็นรูปทรงแม่ของมันด้วยนะครับ รูปทรงปริซึมรูปทรงพีระมิดนั้นจะอยู่ภายในรูปทรงสี่เหลี่ยมหลังจากเราได้รูปทรงแล้วก็ให้เน้นให้ชัดเจนในส่วนที่เราต้องการ แล้วก็ลากเส้นแสดงมิติ ในแนวตั้ง ดูให้ดีนะครับจะเป็นเส้นขนานตลอดเลยครับจากด้านบนไม่ได้ไปรวมจุด นะครับไม่ได้ไปรวมจุดเหมือนกับรูปทรงกรวยนะครับ ถ้าเป็นรูปทรงกรวยเนี่ยเส้นขนานที่เป็นแนวตั้งอย่าไปรวมที่จุดยอดนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการวาดภาพโครงสร้างรูปทรงปริซึมนะครับ เริ่มแรกก็วาดเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมก่อน นะครับ วาดเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม ให้เส้นขนานกันหมดเลยนะครับทุกเส้น จะเป็นรูปทรง isometric ส่วนใหญ่มันจะตำแหน่งของมันจะสวยกว่า oblique นะครับ จะสวยกว่า oblique เพราะว่ามันจะทำมุมได้อย่างพอดิบพอดีแล้วลากเส้นแบ่งนะครับด้านบนให้เท่าๆกัน แล้วก็ลากเส้นทะแยงเป็นแนวเฉียงลงมา ทั้ง4เส้น แล้วก็เพิ่มเส้นตรง ที่เป็นโครงสร้างแม่ของมันที่คือรูปสี่เหลี่ยมทำไมถึงต้องเอาโครงสร้างแม่เป็นหลักก็เพราะว่าจะได้รู้ในแนวเส้นที่มันจะดิ่งเป็นเส้นในแนวตั้งเนี่ยมันจะขนานกันไป นะครับ เห็นไหมครับจะขนานกันไป วาดเส้นด้านหน้าเสร็จก็วาดเส้นด้านหลังด้วยเพื่อแสดงมิติให้เห็นถึงด้านหลัง ของรูปทรง เส้นมันจะค่อนข้างเยอะก็จริงแต่ถ้าเราแม่นยำในเรื่องการลากเส้น เราก็จะไม่มีปัญหานะครับมันฝึกเยอะๆนะ โดยเฉพาะเส้นตรงเนี่ย มันฝึกเยอะๆเลยนะครับใช้เยอะมาก แล้วก็เน้น ทรงปริซึมเนี่ยให้ชัดเจนเลยเพราะเราวาดทรงปริซึมนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการวาดภาพโครงสร้าง รูปทรงสี่เหลี่ยมอันนี้ก็ไม่ยากนะครับเพียงแค่เรา วาดเส้นตรงได้เนี่ยใช้เส้นตรงตลอดเลยทุกเส้นเป็นเส้นตรงหมดเลยครับ วาดเป็นรูปทรงไอโซเมตริกก่อน วาดเป็นรูปทรงไอโซเมตริก เส้นทุกเส้นขนานกันไป ต่อเส้นลงไปนะครับ ให้เห็นด้านหลังด้วย ลากเส้นตรงแนวตั้ง ไปด้านหลัง เส้นตรงแนวตั้งแนวนอน ให้ตลอดไปด้านหลัง โครงสร้างนี้นะครับจะเห็นได้ว่า มันจะเกี่ยวข้องกับเส้นตรง ในแนวเฉียงเวลาเราเริ่มต้นวาดเนี่ยให้นักเรียนพยายามวาดแบ่งส่วนกว้างๆให้ได้ ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งไปตลอดนะครับ แล้วมันจะไม่สับสน แล้วก็หาช่องไฟที่มันลงกลางๆไปตลอด นะครับ ยิ่งเพิ่มเข้าไปมาก ความเป็นมิติก็จะยิ่งชัดเจนขึ้นชัดเจนขึ้น นะครับเพิ่มลงไปเยอะๆความทึบความหนาแน่นของเส้นเนี่ยจะช่วยเราเห็นมิติของรูปทรงได้อย่างชัดเจนขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งชัดเจนมาก นะครับเห็นไหมครับนี่รูปทรงสี่เหลี่ยม นะครับก็จะเป็นอย่างนี้ครับเส้นเยอะหน่อยก็จะดี โอเคครับเรียบร้อยรูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการวาดภาพโครงสร้างรูปทรงกระบอกครับ อันนี้ก็ เริ่มต้นวาดลงไปนะครับเป็นรูปร่างสี่เหลี่ยมมีเส้นตรงในแนวตั้งยาวเกินมานิดหนึ่ง เผื่อเอาไว้สำหรับใส่เส้นโค้งวงรีนะครับ บนและล่าง นะครับ วาดให้เป็นนะครับพยายามวาดให้ได้วาดให้เร็ว นะครับเพราะมันเป็นโครงสร้าง ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของการวาดรูป นะครับ แล้วนำไปใช้ในการออกแบบคิดค้นรูปทรงใหม่ๆได้ไม่รู้จบครับ ในบทต่อๆไปนั้นนะครับเราจะนำไปใช้ในเรื่องของการ วาดรูปในขั้นที่ซับซ้อนขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้สัมผัสว่ารูปทรงที่วาดในวันนี้นะครับนำไปใช้ ทำอะไรได้บ้าง นะครับ ต่อไปนะครับการวาดภาพโครงสร้างรูปทรงกรวย อันนี้เป็นกรวยหงายครับเป็นกรวยหงาย ดูลักษณะการวาดครับ เริ่มต้นก็เหมือนกันกับวาดรูปทรงกระบอก เพราะจริงๆแล้ว <coughs> รูปทรงกระบอกมันก็เป็นโครงสร้างหลักของรูปทรงกรวย และจริงๆก็เช่นกันรูปทรงกระบอกมันก็มาจากรูปทรงสี่เหลี่ยมนั่นเอง ในนี้เราลดทอนลงมาให้มันเริ่มต้นที่ทรงกระบอกนะครับเพราะว่า มันจะย่นย่อเวลาลงไปอีก นะครับใส่เส้นแสดงมิติลงไป ความมีมิติ ความหนาความ เบ่งบานอยู่ในพื้นที่ว่างของอากาศเนี่ยจะยิ่งเห็นชัดขึ้น นะครับ จะยิ่งเห็นชัดขึ้น ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆถ้ามีเวลานะครับใส่เข้าไปเยอะๆเลย นะครับใส่เข้าไปเยอะๆเลย ต่อไปนะครับการวาดภาพโครงสร้างทรงกลมนะครับ ทรงกลม ลากเส้น ผ่าศูนย์กลางสองเส้นตัดกันยาวเท่าๆกัน แล้วก็วาดรูปร่างวงกลม นะครับลงไป วาดรูปร่างวงกลมลงไปเสร็จคราวนี้เราก็ใส่โค้งวงรีเข้าไปทีละโค้งทีละเส้น ในแนวนอนในแนวตั้ง ก็ความเป็นรูปทรงกลมก็จะเริ่มปรากฏขึ้นมา แล้วก็ใส่เส้นแสดงมิติในแนวตั้งแนวนอนลงไปให้มากๆความเป็นทรงกลมก็จะปรากฏขึ้น ต่อไปนะครับการวาดโครงสร้างทรงรี นะครับเริ่มต้นก็วาดเส้น ในแนวตั้งยาวๆแล้วก็วาดเส้นแนวนอนให้สั้นกว่า ให้มันสั้นกว่าประมาณกึ่งหนึ่งก็ได้แล้วก็วาดโค้งวงรีลงไป ให้เท่าๆกันทั้ง4ด้าน ไม่ยากนะครับ พยายามดูไปเรื่อยๆแล้วเราจะสามารถที่จะวาดได้อย่างง่ายดายครับ ใส่โค้ง วงรีลงไปภายในวงรีเล็กวงรีใหญ่แล้วก็ลากวงรีในแนว ตั้ง อ้อมไปด้านหลังด้วย แล้วก็วาดในแนวนอนให้สังเกตดูนะครับก่อนวาดวงรีแนวนอนนั้นจะมีการลากเส้นตรงขนานกันก่อนเพื่อจะได้ทราบระดับของวงรีนะครับ จะมีเส้นตรงขนาน กับเส้นตัดกันนะครับไปเรื่อยๆแล้วก็เพิ่มเส้นโค้งเส้นตั้งลงไปเยอะๆนะครับเพื่อที่จะหาผิวที่เป็นมิติของมันนะครับ เพื่อจะได้ค้นหามิติของมัน ใส่เข้าไปมากๆมิติก็จะยิ่งเห็นชัดขึ้นนะครับ นี่นะครับจะเห็นเลยครับว่ามันกลมนะครับ ต่อไปนะครับการวาดโครงสร้างของรูปทรงไข่ครับ เมื่อกี้เหมือนที่บอกนะครับจะผสมกันระหว่างรูปทรงกลม กับรูปทรงรีนะครับ1 ใน 3ของส่วน วาดทรงกลมก่อน วาด ทรงกลมก่อนแต่มันก็ต้องผ่านรูปร่างวงกลมก่อนคราวนี้ เราก็มาวาดรูปร่างของวงรีครึ่งวงอะ ต่อจากวงกลมก็จะกลายเป็นรูปร่างไข่ขึ้นมา หลังจากนั้นก็เพิ่มมิติเข้าไปเพื่อให้มันเป็นรูปทรงขึ้นมานะครับ เพื่อให้เป็นรูปทรงขึ้นมาโอเคครับพอเราเพิ่มวงรีเข้าไป นะ มากเส้นขึ้นความเป็นรูปทรงก็จะยิ่งเด่นชัดขึ้น นะครับ จะยิ่งเด่นชัดขึ้น คราวนี้เราก็ มา ลาก เส้นโค้ง ครึ่งวงของวงรีนะครับ ต่อจาก เส้น วงกลมที่ทิ้งช่วงเอาไว้นะครับส่วนล่าง แล้วก็วาดวงรีในแนวนอนสังเกตดูก่อนวาดวงรีจะมีการลากเส้น ขนานกันไปตลอดก่อนแล้วก็ค่อยใส่โค้งวงรีเข้าไป นะครับเพื่อหาระดับที่สวยงามนะครับ โอเคครับรูปทรงไข่ ต่อไปนะครับเป็นรูปสุดท้ายครับของการสาธิตของวิดีโอนี้ก็เป็นการวาดรูปทรงน้ำหยดครับ รูปทรงน้ำหยด นะครับเริ่มถึงก็ วาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ใส่เส้นใส่รูปร่างวงกลม แล้วก็ต่อด้วยรูปร่างสามเหลี่ยมนะครับ ต่อด้วยรูปร่างสามเหลี่ยมแล้วก็เพิ่ม มิติ ของรูปทรง วงรีลงไปนะครับ เป็นรูปทรงกลมแล้วก็ต่อด้วย มิติในแนวตั้งของรูปทรงกลม ลักษณะของเส้นตรงของรูปกรวยก็จะไปรวมที่จุดยอด แล้วก็ใส่โค้งวงรีเข้าไป นะครับ